จากกรณีการเสียชีวิตของไม้หนึ่งกอกุนทีกวีคนเสื้อแดง หรือไม่ว่าจะเป็นการยิงถล่มนายขวัญชัยไพรพนา ก็เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ขบวนการขวาพิฆาตซ้ายกำลังจะย้อนกลับมานะคะ ติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด คอลัมน์ทิ้งหมัดเข้ามุม เรื่องขวาพิฆาตซ้าย การสังหารไม้หนึ่งก่อกุนทีกวีเสื้อแดงคนสำคัญถือเป็นเหตุการณ์ที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในช่วงบ้านเมืองใกล้วิกฤตในขณะนี้ มีคนตั้งข้อสงสัยว่ากรณีมือปืนอุกอาจมากถึงขนาดบุกยิงแกนนำคนเสื้อแดงแบบกลางวันแสกๆหน้าร้านอาหารกลางกรุงเทพมหานครในช่วงที่รัฐบาลประกาศใช้พรบความมั่นคง ที่สำคัญไม้หนึ่งก่อกุนทีไม่ใช่แกนนำคนเสื้อแดงรายแรกที่โดนล่าสังหาร ก่อนหน้านี้ไม่นานขวัญชัยไพรพนาแกนนำคนรักอุดรก็เพิ่งโดนยิงถล่มปางตาย ขณะนั่งจิบกาแฟอยู่หน้าบ้านของตัวเองกลางเมืองอุดรธานี เพียงแต่ขวัญชัยชะตายังไม่ถึงคาดรอดชีวิตมาได้แบบปาฏิหาริย์ ตำรวจก็ตามจับทีมสังหารคนมีสีได้เกือบครบ ซึ่งต้องติดตามว่าจะสาวไปถึงคนบงการได้หรือไม่ บกกลับมาที่คดีไม้หนึ่งก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นฝีมือคนมีสีด้วยหรือไม่ เพราะลงมือแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไม่สนกฎหมายบ้านเมืองไม่สนพรบความมั่นคง และยิ่งเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเข้าไปอีก เพราะก่อนหน้านี้ไม่นานมีการตั้งองค์กรตั้งกองกำลังติดอาวุธกันแล้ว จะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีให้กระจ่าง และต้องหาคนกระทำผิดมาลงโทษให้ได้ตามกฎหมาย คดีความก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย แต่ต้องพึงระวังกันไว้ก็ดี หากย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ถึง หก ตุลา หนึ่งเก้า ก็มีการลอบสังหารแกนนำนักศึกษาแกนนำชาวนาแกนนำนักวิชาการหลายคน จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นยุคแห่งขบวนการขวาพิฆาตซ้าย หากดูจากการลงมืออย่างอุกอาจของคนร้ายที่ยิงถล่มขวัญชัยคาบ้านพักหรือบุกสังหารไม้หนึ่งกลางกรุง ไปเทียบกับการสังหารในเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้ว หรือว่าขบวนการขวาพิฆาตซ้ายกำลังย้อนกลับมาอีกครั้ง